แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาเปลี่ยนหมายเลขเสื้อให้กับมาร์คัส แรซฟอร์ด เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพิจารณาหมายเลขเสื้อให้กับมาร์คัส แรซฟอร์ด ในซีซั่นหน้าจากปัจจุบันที่เขาสวมเสื้อเบอร์ 10 มาเป็นเสื้อเบอร์ 7 ซึ่งเป็นเบอร์สำคัญของสโมสร เนื่องจากกองหน้ารายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาที่ผ่านมานัดเปิดบ้านยำใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ 3 ประตูต่อ 0 โดยดาวยิงวัย 25 ปีทำเพิ่มได้อีก 2 ประตู เพิ่มสถิติรวมเป็นยิง 24 ประตูไปแล้วในทุกรายการ ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของเขาในหนึ่งซีซั่นด้วย เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยืนยันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะมีการซื้อขายนักเตะหลังจากจบฤดูกาลนี้แน่นอน โดยคล็อปป์กล่าวว่า เราต้องมีการซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอน 100% เราต้องเปลี่ยนแปลงและนั่นเป็นสิ่งที่ชัดเจน ทุกคนรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีและมันกำลังจะเกิดขึ้น เห็นได้ชัดว่าเรามีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และทุกคนรู้ว่าเราต้องการอะไร ทั้งนี้มีรายงานข่าวระบุว่าเป้าหมายหลักของคล็อปป์อยู่ที่แดนกลาง โดยคนที่ลิเวอร์พูลมุ่งมั่นล่าตัวก็คือ จูด เบลลิงแฮม ของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์แห่งศึกบุนเดสลีกา และเมสัน เมาท์ของเชลซี